ไอ้ฝ้ายพาเขาไปเที่ยวในเมืองแน่
อีหยังดูนี่
เขาอยากไปเที่ยวในเมืองแน่
อยู่นี่ก็ได้มันเป็นหยัง มันมีหยังอยู่เมืองถามแน่สิอยากไปหยังในเมืองอยู่บ้านเฮาก็ดีแล้วนี่
พาเขาไปเที่ยวในเมืองแน่
เพราะว่าบรรยากาศมันก็ดีอยู่แล้วเธอ
โบเขาอยากเปลี่ยนแม่
เออสิพาไปดอก ไปละพ่อไปละพ่อกลับเด้ อะขึ้นรถคันนี้แหละ
คันนี้อีกล่ะ
มันเป็นหยังล่ะคันนี้มันเป็นหยังคัน
รถมันห่าง
ห้างมองใดมันบรรพบุรุษพ่อกูซื้อมาให้
เอ๊ะกับบ่มี
มันบ่มีมันก็เป็นลมบรรยากาศขึ้นรถอย่าจมอย่าจมขึ้นรถอย่าจม
โอ้รถกะห่างคนกะห่าง
ขึ้นไปขึ้นไป สิไปส่งดอกฮอดมองดอกรถบุบุจังสี่แหละมันไปดีขึ้นรถเลยนะ ขึ้นนั่งดีๆเฝ้าไปเฝ้ากลับเดี๋ยวสิไปส่งเข้าใจว่า เออ
ฮ้อน
โอ้ยเนาะ
นั่น นั่น นั่น
โอ้ยเป็นยังวะ นี่แล้วสิบอก
อิหยัง
รถห้าง เออบ่ยากหรอกนะเดี๋ยวไอหาทางพาไป
สิพาไปใส่ไปจังใดล่ะบัดนี้
เออบ่ยากเดี๋ยวไอพาไปเอง มากอดเขาไหม อย่างของมึงเลยนี่อย่างเลย
เฮ็ดอีหยังน้องเขาอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังคือไป
เห็นอยู่เด้หอมหัวน้องเขาบ่
ปอบ ในเรื่องคือปลอบใจ
ปลอบใจอีหยัง
ปลอบใจในเรื่องคือปลอบใจจ้องอีหลีเนาะเออก็เป็นการแสดง
ข่อยเห็นนะ
เออ เออ เดี๋ยวไอ้พาไป ใจเย็นๆไอ้หาทางเองน้อง ลงจากรถก่อนมาอยู่รถซอยไอ้ก่อน จั่วกันไปแล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปแล้วรถมันเสียนี่
รถเสีย
สตาร์ทบ่ติดรถพังเนี่ยถ้าเขาจะไปทำธุระแบบเร่งด่วนเฮ็ดจังไดรถยังอยู่คู่บ้านเฮามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แต่รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เฮานะครับนั่นที่เฮารถหยัง
รถพัง ค่ะ รถอะไร
รถสองแถว
รถสองแถว
รถสองแถวที่ยังมีผู้คนนั่งบางคนนั่งนิยมอยู่ส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ วันนี้เรามาเสนอตรงที่ตลาดพิบูลเนาะ
ใช่จะให้ทุก
พิบูลไปวาริน
ท่านได้ดูว่าสมัยตะกี้กับสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคนยังนิยมดังบ่
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทุกท่านทวนคิดถึงว่า สมัยตะกี้เนี่ยกับปู่ย่าตายายบ้านเฮากับรถสองแถวนี่แหละ
กะขี่กะไป
เพราะว่ารถยังไม่เข้ามาประเทศไทยมากเท่าไหร่นะครับ
แมน
บาดนี้จะพามาเบิง สมัยตะกี้กับสมัยซูมือเนี่ยคนยังนิยมบ่นิยมเป็นการที่จะโหนนู่นนี่นั่นบ่
เดี๋ยวนี้ แม น มันจะแตกต่างกันไหม
เดี๋ยวพวกเข้ากัน
กันเนาะ
น้องเคยยัง เคยนั่งเนี่ย
ยัง
ยังไม่เคยเลยเนี่ยยุคนี้เขาไม่เคยผมมาเคย นะครับนี่แหละครับอยากให้ทุกท่านได้ดูว่ารถสองแถว เคย ส่งครูบาอาจารย์ข้าราชการหลายๆท่านจบมาแล้วนะ นี่นะฮะเพราะฉะนั้น
ขนาดนั้นเลย
เราจะพาไปดูอีกรอบหนึ่งว่าพอมายุคนี้ล่ะ
ค่ะ
ยังเหมือนเดิมไหมบรรยากาศไปดูกันครับ รถคันนี้จะออกพิบูลไปอุบลราชธานีนะครับหรือวารินพุ่นละ
ค่ะ เราจะไปคันนี้กันเหรอ
นะครับ ครับ นี่คุณพ่อยังครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ว่างครับ
พ่ออ่างนะครับพ่ออ่างนี่ขับรถมาจากปีแล้วครับ
พ่ออ้าง
ประมาณ30
30 ปี30 ปีแล้วน้องแรมโอ้โห
อืม
แสดงว่า เชี่ยวชาญแล้วเส้นทางแต่ยังบ่ลาดยางเลยบ่พอ
ค่ะ
ครับผมแต่บ่ก็ได้ละ
อ๋อลาดแล้ว
ช่วง 30 ปีละแต่
ทางกับปกติคนเที่ยวตะกี้ครับซุมือนี่
ปกติ แต่กี้โอ้ยคนหลายเนี่ย
แตก คนหลายนะครับ
ซุมื้อนี้หลายบ่คะ
วนถ่าย
ซุมื้อนี้
ก็
อู้บ่คือเก่า
บ่คือเก่าเนาะ
ด้วยหลักหลายๆอย่าง
ครับ
อ๋อ
ด้วยปัญหาหลายๆอย่าง
ล่ะ แบบราคาตั้งแต่ก่อนกับตอนนี้ต่างกันบ่คะ
แต่ก่อนนี่ราคาบ่แพงเลย
บ่แพง
ราคา10 บาท
10 บาทซุมื้อนี้
10 บาทนี่ไปได้เลยโอ้ 10
ครับ
เท่าใดคะ
บาทนี่คือไปอุบลได้เลยบ่ครับ
อา
ครับครับ
โอ้โหบ่แพงครับ
แต่ก่อน
แม่น ค่ะ
คือคุมื้อนี่มันก็อึดคนแน่น้ำมันก็แพงแน่
น้ำมันขึ้นแน่
อืมก็ขึ้น
ครับ
หลากหลายอย่าง
ตาม
มันก็ขึ้นตามสมัยมัน
ตามยุคตามสมัยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ขั้นนี้
มันก็บ่คือเก่าคนก็อึด
ค่ะ
ครับ
มือนึงนี่พ่อแล่นจักเที่ยวครับ
อา
มื้อนึงก็ได้ผู้ละสองเที่ยวอยู่
สองเที่ยวคือไปครับ
สองเที่ยว
ครับไปว่าไป
อ๋อ
กลับนั่นเที่ยวนึง
ครับ
ก็อีกเที่ยวนึงก็ไปกลับเป็นสี่ขา
อ๋อ ไปหมอเป็นซีขากลับคือไป
อ๋อ
สองเที่ยว
มาหนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ไปมาหนึ่งก็คือวันหนึ่งโอ้
เป็นสองครับ
แล้วก็คือสี่ก็
แบบ
สี่ขา
เหมือนสี่ขา
พ่อเฮ็ดแบบนี้30 ปีตลอดเลย
ข้ามตลอดครับ
นะครับนี่แหละครับตะกี้
มีวันหยุดบ่คะพ่อหรือไปซุมื้อเลย
นี่ไปซุมื้อหยุดยกเว้นจะไปรถเสียรถหยังเขาก็ซ่อม
อ๋อค่ะ
จังได้หยุดนะ
อ๋อจังได้หยุด
ค่ะ
ครับปกติก็บ่ได้หยุด
เพราะว่าคนก็ไม่หยุดเดินทางเหมือนกันเพราะฉะนั้นลุงกับบ่หยุดขับรถขึ้นกัน
ครับ ครับบริการตลอด
นะครับ บริการตลอดเพราะฉะนั้นบางท่านบางเทื่ออาจจะมองข้ามไปว่าเอ๊ะบางเทื่อเฮา ล่องบอล่องแบบมาประหยัดน้ำกันบอแบบไปน้ำกันได้ส่งถึงที่แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวพ่อสิออกยั่งครับนี่
ครับผมเหลืออยู่3 นาทีครับ
เหลืออยู่3 นาทีเดี๋ยวพ่อก็สิออกเดี๋ยวพอเฮาก็สินั่งไปก็พ่อจนฮอดวารินเลย
โอเค แม่น
จนฮอดอุบลกักเลยพี่น้องลองเบิ่งว่าระยะไปเนี่ยเฮาสิได้ข้างทางไปจักคนแล้วเขาจะมีคนแบบมาโบกตามศาลาบ่ซุมื้อนี่ศาลานี่วัยรุ่นไปนั่งจีบสาวแล้ว
เรา เราจอด รับทุก
ทุก
ตลอดทางเลยบ่คะ
ตลอดครับ
ตลอดทาง
บ่มี บ่มี หม้องพัก
วันนี้ผมขอนั่งกับกิจกับน้องแรมไปด้วยนะ
ครับมีแต่ไหลไปเรื่อยๆตามเวลานะครับไป
ผมสีนั่งไปสิ
ครับ
ไปก็นั่งสัมผัสฟังอยู่นะ
เอาบานนี้ผมสิพาไปนะครับ
ครับครับไปแล้วครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
ผมก็สีนั่งยังสีนะกับน้องแรมนะ โอเคนะ
ผมสิลองเอิญผมสิลองเอิญลูกค้าให้ได้ว่า
ครับผม
พี่ อุบลเอ้า
วาลินค่ะวาลิน
นั่งรถฟรีนะ นั่งรถฟรีครับอุบลนี่มาหัวใจให้เลย แบบนี้ไปสิขึ้นในห้องเหรอ <laughs> นะครับจะลองดูนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้น้องแรมเป็นผู้โดยสารน้องแรมนะเก็บตังค์นะ
โอเค
เดี๋ยวพี่เรียกคนให้ <laughs> คนสวยต้องคิดให้คนสวยให้นางฟรี เดี๋ยวเชิญครับ ครับ มา ไปอุบลขอใจให้เลยมา ขึ้นฟรีเลยคันนี้นั่น อุบลคันนี้ฟรีเลย ฟรีเลย ขึ้นมาผมจ่ายให้เอง ถอยแล้วฮะ ไปเบิกลูกพี่จอนนี่ มาขอจ่ายให้ขอจ่ายให้ เดี๋ยวไปเบิกลูกพี่ให้ ครับ คุณพี่มือนี้จ่ายให้ อุบลนี่แหละครับบางเรื่องก็ได้เนี่ยแล้วก็อีกอย่างการอำนวยหลายๆอย่างมีทั้งรถตู้แลนพร้อมซุมื้อ ทั้งรถตู้แลนทั้งรถป2ทั้งรถไอ้ทั่ว แลนไปเบิดความสะดวกสบายมันก็เลยรถสองแถวทุกคนก็เลยเมิน เป็นระยะแรกเลยแทบจะเป็นแรกๆเลยที่คนจะเริ่มเมินไปนะครับนี่แหละครับโดยความแบบหลายๆอย่างคนก็ล่อรถนี่ อุบลนะจ้าอุบลครับอุบล อุบลเด้อ อุบลมาจ้า อุบลอุบล เนี่ยทุกคนก็จะเริ่มเมินไปเรื่อยๆเพราะว่า หลากหลายอย่าง มันมีอย่างเงี้ย พอรถตู้ก็จอดเป็นอะไรทางตลอด เนี่ยแหละครับ เพราะว่ายุคปัจจุบันเปลี่ยนไป อีกหน่อยเดี๋ยวทุกครับบ่แน่อาจจะแทบจะบ่เห็นเลย แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจหัวอกของ รถสองแถวว่าเขาอยู่กับเขามานานครับนานมากๆนะครับถึงสียุคสมัยใดก็ยังมีแลนเพราะว่า ยังมีลูกค้าประจำอยู่ที่เขาไว้วางใจ safe ได้อันตรายบ่มีถึงที่ปลอดภัย เห็นหลายคันแล้วรถตู้ความรถทั่วความหลายๆอย่างแล้วแต่รถโดยสารหน่อยมาก เพราะว่าเขาขับไปเรื่อยๆใจเย็น
แม่ลงไซนี่แม่ ไกลจากนี่บ่คะ
วาลิน พี่บุญวาลินพี่บุญวาลิน พี่บุญวาลินได้ไปป่ะจ้า นะฮะ ยังผมมีคนรอไปเรื่อยกันนั่ง ตามลูกค้า นะครับ
นั่งก็นั่งอวยหัว
มันอันตรายไม่บางสิ่ง
โอ้ย
ตกลงรับผิดชอบกูบ่
เอาบัดยืนเจ้าคือยังยืนได้อยู่
ยืนอายุมันมีเจ้าจับเนาะอันนี้มีเจ้าจับ เนี่ย
นอกบดอีกอะ
ลอกบทกูคือกูต้องเล่นมึงเรายังไงมึง
ไป
อย่างไหน
วัดหัวน้ำเจ้าได้นี่มันหลายเที่ยเด้ เอาที่ล่ะเอาที่ล่ะ หูกับวัดคอยแล้วจะสิหนาว
ขออย่างมึง
โอ้จะเงียงกันดอกสองคน
พ่อคอยขายน้ำแข็ง
โอ้หนาวอีกเว้ย
หนาว
ตีกันยากผู้ยิ่งนะครับ
ย้ำมานี่
อันนี้
ย้ำมานี่
กินหมด
แล้วมึงเห็นกูเลย
เป็น
แล้วมึงเห็นกูเลยมึง สิ
สิยังสิยังสิยัง
มึงสิคึม
สิคมเอาเป็นยัง
เป็นยัง
เดี๋ยวคิดก่อน นะครับกับมาเติมน้ำมันครับเติมน้ำมันจาก อุบลมา จากอุบลจากไอพี่บูลไปอุบลเอาลุงเติมน้ำมันนี่ จักบาท
รอบละ400
รอบละ400ได้กำไรบ่ลุง บางอันก็ได้บางเที่ยก็บ่ได้ บางอันก็ได้บางอันก็บ่ได้เพราะว่า400ไปกลับไปกลับจังซี่น้ำมันแพงพร้อมนะครับ วอนในเด้อครับนะฮะผู้เกี่ยวของ ลดราคาเนี่ย นะครับลำบาก นะครับนี่ก็จะ
ลำบากกันเบิดเนาะ
เติม400ก็จะไปครับบางเทื่อได้ลูกค้า2-3คนอย่างเสียบ่คุ้มนี่เด้ เขาดากอีกกันบ่ลุง นั่นเป็นจังซั่นนะครับ นี่เฮาก็ได้อยู่ไหนนะโรงแรม
อยู่ในเมืองวารินแล้วค่ะ
วารินแล้วนะครับโอ้ใช้เวลากี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งไหม
เกือบ
เกือบ40 นาที
ใช่ประมาณนั้น
40-50 นาทีก็ปลอดภัยนะครับ ก็
ไปกันช้า
ไปช้าๆเรื่อยๆแล้วก็จอดรับมีมากี่คนขึ้นรถวันนี้โรงแรม
วันนี้มีขึ้นมาเพิ่ม1 คน
เห็นป่ะครับความลำบากความแบบ โดยที่ว่าจะได้ลูกค้าแต่ละคนว่าจะได้นู่นนี่นั่น
ค่ะ
โดนใช้เวลานานมากตอนนี้เขาก็ถึงตลาดวารินแล้ว
ใช่อยู่ในตลาดวารินแล้วค่ะ
เข้าสู่ตลาดวารินแล้วนะครับกระโลกปลอดภัยนะครับกลับมากับน้อง ลองถามน้องดูไป
ถามน้อง
แล้วคิวรถแล้ว
น้องก็จะลงตรงนี้เหรอคะ
อ๋อมันเขาจะมีลงอีกใช่ไหม
อ๋อจะมีลงอีกอันนี้
ถ้าคนนั่งประจำเขาก็จะมีลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะจอดรับจากตลาด ตอนนี้ก็นั่งพักนะครับพอมาฮอดท่าของไอ้วารินแล้วนะครับบัดนี้ก็จะเป็นจากวารินไปพิบูลเพราะเมื่อกี้เขานั่งจากพิบูลลงมาวารินก็มาจอดอยู่นี่นะครับรถคันนี้ก็รถของพ่อนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้พ่ออันนี้พ่อยังครับ
สมบูรณ์ครับ
พ่อสมบูรณ์ครับอันนี้ก็เที่ยวนี้คือเที่ยวสิไปพิบูลบ่ครับ
แม่นครับ แม่น
ได้บ่ครับบางมือนี่
ฮ้าย บางมื้อก็หลุบพู้นแหล้ว
บางมือก็ลุบบางมือก็
บางมื้อก็หลุบ บางมื้อก็ร้อย 100 200 ซั้นติ มื้อได้มื้อบ่
อันนี้มานั่งท่าโดนบ่คะพ่อ
30 นาที
30 นาทีออก
30 นาที
นะครับ
แต่ก่อน
เราก็กลับไปนู่นเนาะ
แม่น แต่ก่อน 20
โอ้
แต่ก่อน 20 บัดนี้
20
อันนี้มาเป็น 30
ครับนี่คนก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยังมีคนไว้ใจหลายนะครับเด็กน้อยเด็กหยังก็เริ่มนะครับไว้ใจเพราะว่าชัวร์ปลอดภัยแน่นอนครับสองแถว
ค่ะ
พ่อก็มาจักปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับโอ้ก็เห็นหลากหลายตั้งสมัยนั้นมาฮอดจนมาฮอดสมัยนี้เนาะ
แม่นครับ
พอมา10 ปีแล้วเนาะ
นะครับต่างกันจากตะกี้นี่โหนท้ายขึ้นหลังคาเลยนะครับ
แม่น เป็นราคาเลย
แต่กี้หลายแห้งเนาะพ่อเนาะ
ซุมือนี่
หลาย
เป็นล้อมๆแหลมๆเพราะว่าคนไว้ใจรถตัวเองแน่อะไรก็ไว้มีรถหลากหลายรถนะครับก็จะเริ่มลื
เดี๋ยวนี้รถบัสบ่มี
ค่ะ
มสองแถวแล้ว
รถบัสจอดเลย
พี่บุญพี่บุญนะจ้าพี่บุญพี่บุญบ่ครับ ไปบ่ไปบ่ขึ้นรถขึ้นพี่บุญอิ้วพี่บุญนะจ้าพี่บุญออกแล้วออกแล้วพี่บุญบุญบุญออกแล้วบุญออกแล้วไปไปไปบุญบุญโอ้ เดี๋ยวจะพากลับเลยเด้อเฮ็ดธุระแล้วเห็นบ่
แม่น
โอเคเดี๋ยวพากลับบ้านบ้านนี้กลับพี่บุญบ้านเฮาเดี๋ยวไปซ่อมรถ
ไปเลย
มื้อนี้พานางรถคันนี้ก่อน
เออถ้าขี่จนรถห่างเว้ย
โอเค ถอยเลยเด้อถอยเลยเด้อถอยเลยเด้อ ได้ นะครับกลับพี่บุญแล้วบ้านเฮา
ค่ะมารถตู้
กลับแล้ว อ่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เวลาจะโมงแล้วครับ
บ่าย 3:30ค่ะ
บ่าย 3:30แล้วนะครับกับ เบิดรถแล้วนะครับเบิดรถแล้วของ
แม่นเบิดแล้วรถเบิดแล้ว
ระหว่างพิบูลกับอุบลพวกเขาก็มาถึงตลาดพิบูลแล้วหลังจากที่อยู่ตลาดวารินเมื่อกี้
ตลาดพิบูล ใช่เราไปวารินมา
นะครับ แมนนะครับก็สรุปเลยแล้วกันนะครับก็คือว่านะครับพวกเขารายการ
ทั่วทิพย์ทั่วแดน
ครับผม
ค่ะ
ก็นี่แหละครับ เขาเอ่นว่า รถสองแถว
แม่น
อยากให้พี่น้อง จงไว้ใจและยังวางใจได้เด้อครับเพราะว่ารายการซอยกัน นะครับอุดหนุนเพิ่นแหน่นั่งไปนู่นนี่นั่นน้ำกันนะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ แม่นเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีให้เห็นแล้วเด้
แม่บ่ค่อยมีให้เห็นแล้วก่อนจะหายไปซื่อๆเพราะว่า
บาง
สองแถวนี่ก็อยู่คู่คนไทยมาโดนแน่ทุกอำเภอผมว่าบ่จำเป็นเฉพาะจังหวัดอุบลดอก
แม่น
จังหวัดอื่นคือกันก็มี
มีค่ะ
นะครับ ก็อยากให้เห็นนะครับให้กำลังใจซึ่งกันไปสมัยก็โบกใส่บริการนำนะครับพวกเฮาจากรายการ
ถั่วทีปถั่วแดน
นะครับขอมีความสุขแล้วเจอกับพวกเราใน EP หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันดี
ค่ะ บาย
ไปพวกเรา
เขาขัดแต่โดนแล้ว
เอาบอกโอ้ยมึงนี่คัดกูตลอดเลย
ตลอดนะเจ้า เอาจังไดดีกับเจ้า
บักม่านหัวใจเอ้ย อีพี่นาขอเด้อมึงบ่ต้องมาน้ำกูได้สักรายการหนึ่งก็ได้ดอก เด้อ
บ่ได้ดอก
อู้ขัด